สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับวันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของฟันของเราครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ อวัยวะในช่องปากครับ ปากเป็นอวัยวะภายนอกชนิดหนึ่งซึ่งภายในปากของเรายังประกอบด้วยอวัยวะอื่นๆได้แก่ฟันลิ้นเหงือก รวมเรียกว่าอวัยวะในช่องปากครับ ฟันชุดที่หนึ่งครับเรียกว่าฟันน้ำนมมียี่สิบซี่เริ่มขึ้นเมื่ออายุสองเดือนครับ ฟันชุดที่สองเรียกว่าฟันแท้มีสามสิบสองซี่เริ่มขึ้นเมื่ออายุหกปีครับ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปครับ ปากครับ ใช้พูดและกินอาหารครับ หน้าที่ของปากครับ ต่อไปครับเหงือกครับ เป็นที่ยึดเกาะของฟันครับ ลิ้นครับ ใช้รับรสชาติอาหารและช่วยในการออกเสียงครับ ต่อไปครับฟันครับ ใช้กัดบดเคี้ยวอาหารและช่วยในการออกเสียงครับอันนี้คือหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากครับ ดูต่อไปครับ การดูแลรักษาอวัยวะภายในช่องปากครับ เราควรดูแลรักษาอวัยวะในช่องปากดังนี้ครับ หนึ่ง แปรงฟันให้สะอาดอย่างทั่วถึงและถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้งครับหรือหลังกินอาหารและควรแปรงลิ้นทุกครั้งหลังแปรงฟันด้วยครับ สอง ควรเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมฟลูออไรด์เพื่อสร้างความแข็งแรงและป้องกันฟันผุครับ ข้อที่สามครับกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อเหงือกและฟันเช่นพวกนมฝรั่งชมพู่มันแก้วแครอทครับ สี่ หลังจากกินขนมหวาน แล้วต้องแปรงฟันให้สะอาดทุกครั้งครับ ห้า ไม่ใช้ฟันผิดวิธีเช่นเปิดฝาขวดฉีกถุงขนมครับ หกครับไปพบทันตแพทย์หรือหมอฟันครับ เพื่อตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้งครับ ต่อไปครับเป็นวิธีการดูแลรักษาฟันให้สะอาดครับ ดูตั้งแต่ วิธีการแปรงฟันบนครับ หนึ่งก็คือ วางแปรงหงายขึ้นวางขนแปรงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟัน สอง เอียงแปรงเล็กน้อยขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆจากนั้นปัดขนแปรงลงด้านล่างผ่านตลอด ทั้งตัวฟันทำเช่นนี้ สี่ถึงห้า ครั้งครับ สาม ขยับแปรงไปยังฟันซี่ต่อไปเพื่อเริ่มแปรงฟันต่อไปจนครบทุกซี่ครับ ต่อไปครับเป็นวิธีแปรงฟันล่างครับ ข้อที่หนึ่งวางขนแปรงคว่ำลงวางขนแปรงที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟัน ข้อที่สองเอียงแปรงเล็กน้อยขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆจากนั้นปัดขนแปรงขึ้นด้านบนผ่านตลอดครับ ทั้งตัวฟันทำเช่นนี้ สี่ถึงห้า ครั้ง ข้อที่สามครับขยับแปรงไปยังฟันต่อไปเพื่อ เริ่มแปรงฟันใหม่ต่อไปจนครบทุกซี่ ต่อไปเป็นวิธีแปรงฟันให้สะอาดนะครับ วิธีแปรงฟัน บนด้านบดเคี้ยวครับหนึ่งก็คือวางขนแปรงด้านบนของตัวฟัน สองถูแปรงไปมา สี่ถึงห้า ครั้งจนครบฟันด้านบนที่บดเคี้ยวทุกซี่ครับ วิธีแปรงฟันลิ้นก็คือ วางแปรงสีฟันที่บริเวณกลางลิ้นจากนั้นปัดขนแปรงออกเบาๆลากมาตามความยาวของลิ้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ ต่อไปครับเป็นใบงานนะครับดูพร้อมกันครับคำชี้แจงให้นักเรียนวาด Mind Mapping และตอบคำถามลงในสมุดครับ Mind Mapping เขาให้เป็นหัวข้อเรื่องของหน้าที่ของอวัยวะภายในช่องปากครับ แล้วก็นักเรียนดูที่ ในตัว Mind Mapping ครับปากช่วงที่หนึ่งปากมีหน้าที่อะไรนะครับเหงือกมีหน้าที่อะไร ลิ้นมีหน้าที่อะไรฟันมีหน้าที่อะไรครับให้นักเรียนตอบมา ใน Mind Mapping ครับแล้วก็ทำลงในสมุดครับ เดี๋ยวพบกันชั่วโมงหน้าครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ